ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมบรูโน มาร์สถึงโอบเอวเลดี้กาก้าได้แบบสบายๆ แต่พอเป็นโรเซ่เขากลับระวังตัวสุดๆ แทบไม่แตะต้องร่างกายเลย โรเซ่มาจากเกาหลีไม่ได้มีสไตล์เปิดเผยเป็นกันเองแบบศิลปินฝั่งตะวันตก เธอไม่ค่อยชอบการสัมผัสตัวที่มากเกินไป ตอนที่บรูโน่พยายามจะเอามือโอบเอวเธอ เธอแทบจะดันเขาออกไปด้วยซ้ำ บรูโน่เลยงัดมารยาทสุภาพบุรุษทั้งหมดที่มีมาใช้กับโรเซ่ ในงานประกาศรางวัล เขาคอยพยุงเธอตอนขึ้นลงเวที พอโรเซ่อยากเปลี่ยนที่นั่ง เขาก็ลุกขึ้นทันทีแบบไม่ต้องให้บอก ทั้งคู่ยังถ่ายวิดีโอด้วยกัน โดยใน MV บรูโน่ทำท่าสันติภาพอย่างสุภาพเรียบร้อย การสัมผัสที่ใกล้ชิดที่สุดของทั้งสองคนก็คือโรเซ่จูบแก้มบรูโน่เท่านั้น แต่ถ้าเทียบกับการแสดงของบรูโน่กับเลดี้กาก้าทั้งคู่ถึงขั้นเต้น duet ด้วยกัน ระยะห่างระหว่างริมฝีปากไม่ถึง 1 นิ้ว ภาพออกมาคล้ายคู่ตัวละครโจ๊กเกอร์กับฮาร์ลีย์ควินเลยทีเดียว ถึงอย่างนั้นคนก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าบรูโน่กำลังเดทกับโรเซ่อยู่หรือเปล่า ครั้งหนึ่งเขาดื่มหนักไปหน่อย ถึงขั้นเผลอหลับพาดไหล่ของโรเซ่ตรงนั้นเลย ดูเหมือนว่าศิลปินทั้งสองจะมีเคมีที่ดีต่อกัน แม้กระทั่งนอกเวที เวลาทักทายแฟนๆ หรือส่งจูบกลางอากาศ จังหวะยังพร้อมกันเป๊ะ แบบนี้มันดูหวานไปหน่อยไหมล่ะ ว่าไหม